มันหกไปสองเม็ด อ่ะคนละสี
สีขาวสีขาวคือรสนม
แต่ว่ารสเนี้ยอยากกิน โอ้พูดขนาดนี้ใครจะกล้ากินล่ะ อุ้ย อุ้ยช่วงนี้เม็ดนึง
กินอันนี้อีกไหม
โอ้ยกินแหม แค่เปิดก็แบบว่า โอ้
นี่อันนี้มีหลายรสอยู่วันนั้นเราไม่มี
โอ้ยรสเดิมอีกแล้ว
สีเหลืองนี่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 
นี่ สีเหลือง
พี่พี่ส้มห้ามอ่านเดี๋ยวพี่แม็กรู้
ไก่เน่า
พี่เบสมานี่ มีอะไรจะมาให้เล่น
อะไรอ่ะอุ้ย
หมุน
ลุงหมุนก่อนลุงหมุนตัวนี้ก่อน
หมุน
แต่
ดีดดีดดีด
ในนั้นได้สีส้มแล้ว
ไม่ไม่ดีดดีด
ได้ได้ได้สีส้มแล้วเมื่อกี้เอา
ไม่ไม่
สีส้มไป เออเคี้ยวไปเลย
อันนี้อร่อยอยู่
อ๋อเหรอ
อันนี้มันคืออะไร บอกได้ไหม
นี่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 ลองลอง
ไม่มีพี่แม็ก
ไม่ไม่อยากให้ลองรสนี้มันอร่อยไม่อยากให้ลองรสนี้เคี้ยวเลย
ไม่
เป็นยังไงรสนี้อร่อยไหม วันค่ะ
อะไรอ่ะ
นี่ไงได้ได้สีอะไรเนี่ย
สีส้มอ่ะ
นี่นี่
สีขาว
นี่นี่อันนี้มันคืออะไร
ขาว กินแต่ละอันเลยแบบ
ให้พี่เต้ยหมุน หมุน อะไรอะสีไหน เอาไปกิน
ก็เป็นเหมือนเหม็นเหม็น
ผ่ามันแผ่น
เหมือนเหม็นเคมีอ่ะ
อยากให้หมูหยองกินรส ขี้มูกมันนะไม่กินหรอกมันไม่มีหรอก
เหม็นเหม็น มันเป็นอะไร
นี่ไงผ้าพันแผลเน่า ผ้าพันแผลเน่า
เหรอ
รสผ้าพันแผลเน่า
เออ
หมุนก่อน ดีดก็ได้ อันนี้ไปกินเสร็จละ
หยิบมาสิ
นี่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 
อันไหน อันนี้เหรอ
ใช่ เคี้ยว มันคือรสอะไร
ชี้ใดชี้นี่บอก หนูไลฟ์สดเหรอ
ใช่ฮะ
พี่น้องเอ้ยมือหนังจะเอาช็อกโกแลตแอนยังก่อว่าแฟนแม่แอน
ช็อกโกแลตเหล่า
ใส่ใส่เป็นเป็นวอดก้าพอยก็โอ้ยกินยาเมียยำพวกไปลูกโอ้โห อร่อยอยู่ รอดตัวไปเอาของ
เหรอใช่เหรอ
ก็ไปแกล้งใครดีไป นี่นี่นี่ วันนี้ วันนี้ มามา
ดีดีเด้อ
อันนี้ไง
หาแนว
จำได้ว่าวันนั้นกิน วันนั้นได้
เราเรากินเรากินสีนี้อร่อย
ลอง ลองดิ
อ๋อวันนี้เขาให้เล่นด้วย
ไม่มันไม่เหมือนกัน
เหมือน
ไม่วันนี้เขาจะให้เสียง
ไม่เหมือน
เหมือน
ไม่เหมือน
เหมือนเดิม
วันนั้นหนูได้กินปลาแล้วมันเกล็ดปลาแห้งอ่ะ
<laughs>
น่ะแล้วก็ได้